กระบี่มือหนึ่ง สนับสนุนโดย Lazada ลูกอมเฮา ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน
วันนี้ รายการกระบี่มือหนึ่ง จะขอพูดในเรื่องของความเร็ว และลีลา กับเขาคนนี้ นัท The Fast Lane วันนี้รายการกระบี่มือหนึ่งของเราเดินทางมาที่นี่ เพื่อจะพิสูจน์ความเร็ว ความแรงดีกรีระดับแชมป์ด้านสปีดของเขานะครับ ว่าจะเจ๋งแค่ไหน เพราะเด็กหนุ่มวัย 20 ปีคนนี้ที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์เขาบอกว่าความเร็วของเขาสามารถกระโดดข้ามคนได้ถึง 10 คน แต่ก่อนจะไปถึงภารกิจนั้น เราไป warm up ด้วยลีลาสราลมเรียกเหงื่อกันสักหน่อยดีกว่าครับ กรวย 10 กรวย กับลีลาสราลมจะเป็นยังไงไปชม เปิดมาด้วยการสราลมแบบเดินล้อเดียวอย่างนี้ครับ ปึ๊บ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 ซอกแซกคล่องแคล่วเบเบชิวชิวไม่มีพลาด ดูเหมือนว่านัทจะทำให้การสราลมแบบนี้ดูเด็กๆไปเลยนะครับโอ้โห และไปต่อกันที่ท่าต่อไปกับการสราลมแต่ว่าต้องยากขึ้นหน่อยครับเพราะรอบนี้จะถอยหลังสราลมนะครับโอ้โห เร็วทีเดียวครับ ดูสิครับคล่องแคล่วจริงๆครับ ราวกับว่าร่างกายและสมองของเขาสามารถจดจำการเคลื่อนไหวทั้งหมดได้อย่างสอดคล้อง คนอะไรเท่จริงๆ ไปต่อกันที่ภารกิจต่อไป น้องนัทบอกกับเราครับว่าท่าต่อไปนี้เป็นท่าที่ปกติแล้วจะไม่ค่อยมีคนโชว์เท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บอย่างมาก แต่เพื่อรายการกระบี่มือหนึ่งนัทจัดให้ โดยการให้น้องคนนี้ที่มีน้ำหนักราว 45 กิโลกรัมกระโดดขึ้นบนคอ มาดูกันสิครับว่าจะเป็นยังไง ทั้งคู่เริ่ม landing มาหากันแล้วครับ และเริ่มหาจังหวะในการขึ้นเกาะแล้วก็โอ้โห น้องนัทเริ่มหมุนเร็วมากครับแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้นโอ้ยมึนหัวไหมครับน่ะ หมุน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  แล้วก็ยังคงหมุนอยู่ แต่สุดท้ายก็หาจังหวะลงมาจนได้โอ้โหสุดยอดเหลือเกิน คุณผู้ชมลองคิดดูนะครับคนปกตินั้นเมื่อทำการหมุนตัวอยู่กับที่แบบนี้โดยขาปกติก็เรียกได้ว่ามึนหัวมากแล้วแต่นี่ยืนบน Rollerblade แท้ๆยังสามารถจบยืนได้แบบเท่ๆเจ๋งจริงๆครับน้องนัท และถ้าคุณผู้ชมกำลังเริ่มอยากเห็นอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับกับภารกิจใช้ความเร็วซึ่งเป็นสิ่งที่เขาถนัดมาใช้กับการกระโดดข้ามคน10 คน โดยเราได้ทำการหาอาสาสมัครทั้งคนที่เดินผ่านไปผ่านมาในห้างและเหล่าน้องๆที่กำลังเล่น Rollerblade อยู่ มีหลายคนในที่นี้ที่เป็นอาสาสมัคร และไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องฝากความหวังให้คนคนหนึ่งกระโดดข้ามตัวพวกเขาไป การตัดสินใจของพวกเขาครั้งนี้จะเป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือไม่ เราไปลุ้นกันเลยครับ นั่นมาแล้วครับแล้วก็แต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ทีมงานของเราเพิ่งสังเกตเห็นว่าน้องผู้หญิงที่ตัวเล็กคนนั้นกลับไปอยู่ในตำแหน่งสุดท้าย ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถ้าสมมุติว่าพลาดขึ้นมา เราอาจจะได้เห็นภาพที่ไม่น่ามองนัก และจังหวะนี้กระโดดไปเลยครับจะรอดไหมครับ รอดไหม และก็รอดครับโอ้โห เล่นเอาหายใจไม่ทั่วท้องเลยทีเดียวครับ ไปดูภาพช้ากันอีกสักครั้งครับน้องนัทใช้พื้นที่ระยะในการ landing และกวัดแกว่งแขนเพื่อเร่งความเร็วช่วง speed ต้นอย่างรวดเร็วครับและก็สามารถกระโดดข้ามผ่านมาอย่างปลอดภัยและสวยงามเท่จริงๆ
ก็รู้สึกวาบวาบไปช่วงนึงครับ
กลัวมากเลยครับผม
รู้สึกกลัวมากค่ะ ว่าจะผ่านไหม ตื่นเต้นค่ะ
และแน่นอนครับว่าเมื่อน้องนัทเป็นแชมป์ด้าน speed ถ้าเราจะไม่ทดสอบความเร็วก็คงไม่ได้ละครับแต่ระดับกระบี่มือหนึ่งต้องไม่ธรรมดาโดยปกติน้องนัทจะทำเวลาในสนามมาตรฐานในระยะ200 เมตรได้ในเวลา 24.129 วินาทีซึ่งเป็นเวลาที่ได้จากสนามมาตรฐานที่มีการเข้าโค้งเพียงแค่ 4 ครั้งแต่ในวันนี้บนสภาพสนามความยาว 50 เมตร ซึ่งหมายถึงเวลาในการครบรอบก็จะสูงขึ้นไปอีกเพราะต้องเข้าโค้งมากถึง 8 ครั้ง มีหนำซ้ำกระบี่มือหนึ่งยังขอเพิ่มระดับน้ำในแก้วบนศีรษะซึ่งมีลูกปิงปองอยู่ในนั้น และกำหนดความเร็วให้อยู่เพียงแค่ 45 วินาทีครับ และถ้าน้องนัททำลูกปิงปองหล่นก็เป็นอันจบเกม มาดูกันครับว่าเขาจะทำได้หรือไม่ ออกตัวไปเลยครับโอ้โห ถือว่าเป็นการออกตัวที่อาจจะยังดูขัดๆเล็กน้อยแต่ตอนนี้พอเริ่มพ้นทางโค้งแรกมาก็เหมือนน้องนัทจะเริ่มแกว่งแขนแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นแล้วครับและผ่านรอบแรกไปด้วยเวลา 14 วินาที รอบที่ 2 นี้ดูจะยังเร่งความเร็วอยู่ไม่มีตกครับ แล้วก็พยายามรักษา balance ได้ดีไม่ว่าจะเข้าโค้งโอ้โหก็ยังแรงไม่มีตกครับ ผ่านโค้งอีกครั้งและใช้เวลารอบที่ 2 ไป 9 วินาที เริ่มมีแรงส่งครับตอนนี้ถือได้ว่าเป็นเวลาที่ดีทีเดียวครับ ดูครับตอนนี้ดูเหมือนว่าน้องนัทเคลื่อนไหวอย่างลื่นไหลราวกับว่าเขาลืมไปแล้วครับว่ามีกระบอกน้ำอยู่บนหัว ทั้งเข้าโค้งและทางตรงความเร็วก็ดูเริ่มจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น แล้วตอนนี้ก็เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วครับ ดูเหมือนว่าจะเริ่มเร่งความเร็วเพื่อทำเวลา ตอนนี้เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 10 9 8 7 6 5 4 3 โอ้โห และแล้วเขาก็ทำภารกิจสำเร็จจริงๆครับโอ้โห โดยที่ลูกปิงปองเนี่ยยังไม่ร่วงเลยครับ และน้องทีมงานของเราก็เข้าไปแสดงความดีใจครับแม่ ลูกปิงปองก็ยังอยู่ดีครับดีใจด้วยนะคะ อ้าวนั่น ในจังหวะที่น้องนัทจะก้มหัวเพื่อแสดงความขอบคุณน้ำก็หกใส่ทีมงานแล้วเลยครับแม่น้องนัทแกคงจะลืมตัวไปเลยครับว่ามีกระป๋องน้ำอยู่บนศีรษะโอ้ยโดนไปเต็มๆเลยครับทีมงานของเรา ยังไม่ถึงสงกรานต์นะครับน้อง
การแข่งขันตรงนี้นะครับผมมันมีถึงระดับโลกมีถึง World Championship ผมอยากสักครั้งหนึ่งไปเหยียบในสนามต่างประเทศ ผมคิดว่าความภาคภูมิใจที่สุดไม่ได้การที่ไปคว้าเหรียญหรือชนะ แต่สำหรับตัวผมคือการถือธงชาติประเทศไทยของเราเพื่อเราไปโบกธงให้ชาติอื่นเห็นว่าเนี่ยคือประเทศไทยของเรา
นี่แหละครับคุณผู้ชมความสามารถเก่งกาจที่เกิดจากความภาคเพียรค่ำคืนนี้น้องนัทพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วครับว่าความสามารถพัฒนาจนหาความถนัดของตัวเองจนเจอและทำให้ได้ก้าวขึ้นมาสู่แชมเปี้ยนด้านความเร็ว นัท The Fast Lane
โอ้โห ขำน้องแมนนะน้องเด็กฝึกงานอ่ะที่นอนอยู่อ่ะ น่ารักนะคนอะไรก็ไม่รู้อ่ะแหมน้องนัทเขาเดินมาจะไปขอจับมือเขาแก้วน้ำบนหัวหล่นใส่อ่ะโดนน้ำหล่นอย่างน่ารักเลยอ่ะ
น้อยๆหน่อยค่ะน้อยๆหน่อย
ทำไม
ขำเกินหน้าเกินตามันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะเรื่องแบบนั้นน่ะมันก็นั่นกันได้นะแทนที่จะไปชมน้องนัทว่าน้องนัทเนี่ยเก่งนะสามารถกระโดดข้ามคน10คนเอ่ยหรือว่านี่เร่งความเร็ว speed เต็มแรงม้าเอ่ยจะไปอะไรสนใจเลยน้องแวนไม่ชอบไม่ปลื้มไม่ปลื้ม
ก็น้องแวนเขาน่ารักจริงๆอะเปียะส่วนน้องนัทเนี่ยเราก็ต้องชื่นชมอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยสุดยอดทั้งเรื่องการกระโดดทั้งการ speed ไงเห็นไหมขนาดมีน้ำทั้งแก้ววางอยู่บนหัวนะคุณผู้ชมยังทำความเร็วได้โดยน้ำไม่หกมาสักนิดเดียวอ่ะสุดยอดครับ
ก็สมราคาเขาแล้วล่ะค่ะครบเครื่องครบรสทั้งอึ้งทึ่งเสียวขนาดนี้ต้องขอบอกเลยนะคะว่าน้องนัทเนี่ย
ขั้นเทพ
กระบี่มือหนึ่ง